ปราสาทÉcouenแห่งนี้เป็นสถานที่ที่คุ้มค่ามากเลยนะคะที่จะมาเยี่ยมชม ทั้งสถาปัตยกรรมที่งดงาม และงานศิลปะอันล้ำค่าในยุคเรเนซองส์ที่เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ บรรยากาศก็ทั้งสวยทั้งโรแมนติกนะคะ รู้สึกเบิกบานใจมากเลยค่ะที่ได้มาเที่ยวที่นี่ บริเวณรอบตัวปราสาทนะคะ เราก็มาเดินกันไปชมวิวจากเนินเขาไปนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สำนักงานการท่องเที่ยวของเมืองนี้ก็อยู่ในตึกเก่าๆนะคะ คลาสสิกมากๆเลยค่ะ ก็ใกล้กันก็จะมีโบสถ์โบราณด้วยนะคะ เป็นเมืองโบราณเก่าแก่ที่น่ารักมากเลยค่ะ เงียบสงบมากเลยนะคะ เมืองเวียลเดกูอองแห่งนี้เงียบมากเลยนะคะ แต่ก็